ภาษาจีนกลาง คำศัพท์ ขนมไทย 泰国甜点ขนมไทย 泰国แปลว่าประเทศไทย เมืองไทยก็ได้นะคะ เถียน แปลว่าหวาน เถียนเตียนก็คือขนมหวาน 泰国甜点泰国甜点新鲜椰子蛋卷ทองม้วนสด 新鲜椰子蛋卷新鲜椰子蛋卷新鲜แปลว่าสดใหม่นะคะ 新鲜新鲜椰子แปลว่ามะพร้าวนะคะ椰子椰子蛋แปลว่าไข่ 蛋蛋卷แปลว่าม้วน 卷卷蛋卷ก็คือไข่ที่เป็นม้วนๆเชียนเฉิงเกาแปลว่าขนมชั้นเชียนเฉิงเกาเชียนเฉิงเกาเชียนตัวนี้แปลว่าพันนะคะ 1,000 ก็ใช้คำเดียวกันเชียนนี่แหละนะคะเชียนเชียนเฉิงแปลว่าชั้นเฉิงเฉิงโหลเฉิงก็คือชั้นเป็นชั้นเหมือนกันเป็นตึกโหลเฉิงแบบนี้นะคะ เกาตั้นเกาแปลว่าเค้กนะคะเกาตั้นเกาเกาตั้นเกาเถียนตั้นซือขนมฝอยทองเถียนตั้นซือเถียนตั้นซือเถียนแปลว่าหวานเถียนเถียนซือเส้นเล็กๆซือซือชื่อหมี่ขนมข้าวเหนียวดำเปียกชื่อหมี่ชื่อหมี่ชื่อแปลว่าเปียกนะคะชื่อชื่อถ้าเป็นอีฝูชื่อชื่อก็คือเสื้อผ้าเปียกนะคะใช้คำเดียวกันหมี่แปลว่าข้าวหมี่หมี่เยจือปูติงขนมถ้วยเยจือปูติงเยจือปูติงเยจือแปลว่ามะพร้าวนะคะปูติงแปลว่าพุดดิ้งก็คือเยจือปูติงก็คือขนมถ้วยมันก็จะมองเหมือนกับปูติงบ้านเขาอะนะคะ芒果椰浆饭ข้าวเหนียวมะม่วง芒果椰浆饭芒果椰浆饭芒果แปลว่ามะม่วงนะคะ芒果芒果。
เยเจียงแปลว่ากะทินะคะเยเจียง เยเจียง 芒果椰浆糯米饭ข้าวเหนียวมะม่วงเรียกได้สองแบบนะคะ芒果椰浆糯米饭芒果椰浆糯米饭糯米饭แปลว่าข้าวเหนียวนะคะฟันแปลว่าข้าวเฉยๆ糯米饭ข้าวเหนียว糯米饭เยตั้นชงโหยวเกาขนมหม้อแกงเยตั้นชงโหยวเกาเยตั้นชงโหยวเกา เยกับเยจืแปลว่ามะพร้าวนะคะเรียกเยเฉยๆก็ได้หรือว่าเยจืก็ได้นะคะเยจืคือมะพร้าวเยจื ชงแปลว่าต้นหอมถ้าหงชงโถแปลว่าหอมแดงชงต้นหอมชง โหยวน้ำมัน โหยว โหยว ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันที่ทำกับข้าวหรือว่าน้ำมันที่เติมรถเราจะเรียกสั้นๆว่าโหยวนะคะโหยว เซียงหลานเย่เย่ไหนโกต้งขนมวุ้นกะทิใบเตย เซียงหลานเย่เย่ไหนโกต้ง เซียงหลานเย่เย่ไหนโกต้ง เซียงหลานเย่คือใบเตยนะคะเซียงหลานเย่เซียงหลานเย่ เย่ไหนแปลว่ากะทิ เย่ไหน เย่ไหน กัวต้งแปลว่าวุ้นนะคะกัวต้ง กัวต้ง ปาเจียวโนหมี่จงข้าวต้มมัด ปาเจียวโนหมี่จง ปาเจียวโนหมี่จง ปาเจียวแปลว่ากล้วยน้ำว้านะคะปาเจียว ปาเจียว จงหรือว่าจงจืแปลว่าข้าวห่อด้วยใบไม้นะคะจงจื จงจื เย่เลี่ยงเกาเตียนขนมเสน่ห์จันทร์ เย่เลี่ยงเกาเตียน เย่เลี่ยงเกาเตียน เย่เลี่ยงแปลว่าพระจันทร์นะคะเย่เลี่ยง เย่เลี่ยง เกาเตียนแปลว่าขนมอบแป้งพายเกาเตียนเกาเตียน เย่เลี่ยงเกาเตียน คือขนมเสน่ห์จันทร์ ตั้นหวงฮวาขนมทองหยิบ ตั้นแปลว่าไข่หวงแปลว่าสีเหลืองฮวาแปลว่าดอกไม้ ดอกไม้ที่ทำจากไข่เป็นสีเหลืองก็คือขนมทองหยิบนะคะมันจะออกเป็นแบบดอกไม้เนาะ ตั้นหวงฮวา ตั้นหวงฮวา ตั้นหวงฉิวขนมทองหยอด ตั้นแปลว่าไข่หวงแปลว่าสีเหลืองฉิวแปลว่าลูกบอลลูกบอลที่ทำจากไข่เป็นสีเหลืองก็คือขนมทองหยอด ตั้นหวงฉิว ตั้นหวงฉิว จ๋าเกาขนมทองเอก จ๋าเกา จ๋าเกา โกย่างลี่โต้เหลินขนมลูกชุบ โกย่างก็คือแปลว่า คล้ายๆกับผลไม้ 绿豆仁ก็คือถั่ว เขียว ขนมถั่วเขียวที่ทำออกมาคล้ายๆกับผลไม้ก็คือขนมลูกชุบนั่นเองนะคะ 果样绿豆仁果样绿豆仁椰奶脆煎饼ขนมเบื้อง เย่ไหนแปลว่า กะทิ ช่วยก็คือจะ กรอบๆนะคะ เจียนปิ่งก็เหมือนกับ ทอดให้มันเป็นแผ่นๆเย่ไหนช่วยเจียนปิ่งเย่ไหนช่วยเจียนปิ่ง เย่ไหนปิ่งขนมครกเย่ไหนปิ่ง เย่ไหนปิ่ง หวานเจิงฟาเกาขนมถ้วยฟูหวานแปลว่าถ้วยเจิงแปลว่านึ่งฟาเกาก็คือมันฟูออกมานะคะขนมถ้วยฟูนั่นเองหวานเจิงฟาเกาหวานเจิงฟาเกา